พี่น้องคะ ณ ปัจจุบันนี้ คนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า พี่น้องคิดว่าเขาไว้วางใจในอะไรบ้างคะ เงิน อำนาจ ชื่อเสียง ใช่ไหมคะ คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาไว้วางใจในสิ่งเหล่านี้ในสิ่งที่เขามีอยู่บางคนอาจจะไว้วางใจ ในความ หน้าที่การงานที่เขามีอยู่แล้ว เขาคิดว่านี่แหละเป็นความมั่นคงของเขาเป็นความไว้วางใจของเขานะคะ แต่ ในพระคำของพระเจ้านะคะ ในพระคำของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่3ข้อ5ถึง7นะคะบอกว่า จงวางใจในพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้า ราบรื่นอย่าคิดว่าตนฉลาดจงยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย ขอบคุณพระเจ้านะคะในพระคำของพระเจ้าบอกว่าให้เราไว้วางใจในพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้เดียวที่เราจะไว้วางใจได้ พี่น้องคะในมนุษย์ในคนที่ แม้แต่คนที่อยู่รอบข้างเราบางครั้งเรายังไว้วางใจไม่ได้เลยจริงไหมคะ ทุกวันนี้นะคะเราไว้วางใจอะไรเพื่อนร่วมงานของเราที่ทำงานมาด้วยกันเป็น10 10 ปี20 ปีบางครั้งเรายังไว้วางใจกับเขาไม่ได้เลย แต่ผู้เดียวที่เราไว้วางใจได้คือพระเจ้า และการที่เราจะไว้วางใจในพระเจ้าได้เราต้องรู้จักคนคนนั้นดีใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่รู้จักกับเขาดีเราก็ไม่สามารถที่จะไว้วางใจเขาได้ เพื่อนพี่น้องเพื่อนที่ทำงานหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ชิดเราและเรารู้จักกับเขามาเป็น10 ปี บางครั้งสุดท้าย เราไว้วางใจเขาไม่ได้เลย แต่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ถ้าเรารู้จักกับพระองค์และเราติดสนิทกับพระองค์แล้วเราจะไว้วางใจพระองค์เจ้าได้แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตของเรา ให้เราไว้วางใจในพระเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเราราบรื่นนั่นหมายความว่า ไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นในชีวิตของเราพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมทางไว้สำหรับชีวิตของเรา แม้ว่าตาเรามองไม่เห็นสิ่งที่หูไม่ได้ยินพระเจ้าทรงกระทำใช่ไหม นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าแล้วพระคำของพระเจ้าตอนนี้ว่า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองคืออย่าพึ่งความรู้ของเราแม้เราจะเรียนสูงแค่ไหนต่อให้จบด็อกเตอร์จบปริญญาหลายใบก็แล้วแต่ ความรู้ที่เรามี พระคำของพระเจ้าบอกว่า อย่าพึ่งพาความรอบรู้คืออย่าวางใจในสิ่งเหล่านี้แม้ความรู้ของเราบางครั้งก็มีวันหมดไป พี่น้องว่าจริงไหม ความรู้ที่เรามีไม่ได้ยืนหยัดอยู่กับเราทุกตลอดเวลา เมื่อเราอายุบ้างมากขึ้นบางครั้งเราก็ลืมในสิ่งที่เราได้เรียนรู้มา เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะไว้วางใจในพระคำของพระเจ้าบอกว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของเจ้าในเพลงที่เราร้องก็บอกว่าวางใจในพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ทรงฤทธิ์ผู้เดียว ผู้เดียวบนแผ่นดินโลกนี้หรือที่ไหนก็ตามทั่วโลกที่ในจักรวาลนี้ไม่มีผู้ใดที่เราจะสามารถไว้วางใจได้เท่ากับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า บางครั้งเรายังพูดเคยพูดเลยใช่ไหม ตัวเองก็ไม่ไว้ใจตัวเองเหมือนกันแหละอย่างเงี้ยเคยพูดไหมพี่น้อง แป๊บเคยพูดนะคะไม่ไว้ใจตัวเองเหมือนกันนี่ด้วยตัวเรานะคะนี่ขนาดตัวเรา แต่พระเจ้า ไม่มี พระเจ้าบอกให้เราไว้วางใจในพระองค์เจ้าได้และพระสัญญาของพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเราราบรื่นนั่นหมายความว่าทางที่เราเดินอยู่ทุกวันเนี้ย เรากำลังเดินกับพระองค์อยู่ทุกวันเนี้ย พระเจ้าจะกระทำให้ราบรื่นแม้ว่าตอนนี้มันจะลุ่มลุ่มดอนดอนมันจะสูงสูงต่ำต่ำแม้ว่าณเวลานี้เราจะเผชิญปัญหาอยู่แต่ถ้าเราไว้วางใจมอบความไว้วางใจของเรากับพระเจ้า พระเจ้าจะกระทำให้วิถีทางของเราราบรื่น นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าสัญญากับเราเพราะฉะนั้น อย่าพึ่งพาความรู้ของตัวเองเราจะรู้ใน คำสุภาษิตของไทยใช่ไหมบอกว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดก็มี ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความรู้บนโลกนี้ มันเป็นอะไรที่หายไปได้ แต่ถ้าเรามีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับพระเจ้า เรารู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าดีพระเจ้าองค์เดียวนี้ พระเจ้าจะทรงนำทางของเราให้ราบรื่นได้ พี่น้องอาเมนไหมคะเชื่อเช่นนั้นไหม ทางที่เราอยู่ปัจจุบันนี้อาจจะยังมีอะไรที่แบบเป็นลุ่มลุ่มดอนดอนแต่ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าไม่ไว้วางใจในความรู้ของตัวเอง ขอบคุณพระเจ้าและในพระคำของพระเจ้านะคะ ในสดุดีบทที่56ข้อ3ข้อ4บอกว่า เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์วางใจในพระองค์ในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญพระวจนะของพระองค์ในพระเจ้าข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัว เนื้อหนังจะกระทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้ ในพระคำของพระเจ้าในสดุดีตอนนี้เป็นตอนที่ ดาวิดกำลังถูกตามจับตัวจากคนฟิลิสเตียที่เมืองกัตนะคะเขาก็มีความกลัว มนุษย์เรามีความกลัวเป็นเรื่องปกติมีความกลัวแต่ว่า ดาวิดนึกขึ้นได้ดาวิดไว้วางใจในพระเจ้าเมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์จะไว้วางใจในพระเจ้าให้เราบอกตัวเราเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้าแม้ความกลัวที่เรากลัวอยู่พระเจ้า จะทรงช่วยเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้ใช่ไหม พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นถ้าเราไว้วางใจในพระองค์พระเจ้าจะช่วยกู้เราจากสถานการณ์ร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้น พระเจ้าจะช่วยเราในสิ่งที่เราเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ปัญหาสุขภาพปัญหาการเงินปัญหาครอบครัวหรือแม้แต่ ใจของเราที่อ่อนล้าที่เหน็ดเหนื่อย เมื่อเราวางใจในพระเจ้า ในพระคัมภีร์บอกว่าในพระเจ้าผู้ที่ข้าพระองค์สรรเสริญ เมื่อเรามีความกลัวเกิดขึ้นให้เราสรรเสริญพระเจ้าให้เราอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า พระเจ้าจะหนุนใจเราพระเจ้าจะชูใจเราด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า ในพระคำตอนนี้ดาวิดบอกว่าข้าพระองค์วางใจอย่างปราศจากความกลัวเนื้อหนังจะทำอะไรแก่ข้าพระองค์ได้เล่ามนุษย์ซึ่งจะตายจะทำอะไรแก่เราได้เล่า ถ้าเรากำลังเผชิญอยู่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่ จะรังแกเราหรือใส่ร้ายเราหรือว่าเราอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา มนุษย์ผู้ที่จะต้องตายเหมือนกันจะทำอะไรเราได้ ถ้าเราไว้วางใจในพระองค์เพราะว่าพระเจ้าซึ่งอยู่ในเราพระองค์เจ้าจะช่วยเราเราไว้วางใจในพระเจ้านะคะพี่น้องคะ ขอบคุณพระเจ้า และในเยเรมีย์บทที่17ข้อ7ข้อ8บอกว่าคนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพรคือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้าเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำเมื่อแดดส่องมาก็ไม่กลัวเพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอและไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้งเพราะมันไม่หยุดที่จะออกผลเอเมนไหมคะ นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าคนที่วางใจในพระคำของพระเจ้าวางใจในพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ได้รับพระพร พระเจ้าพูดพระองค์จะ นี่ไม่ใช่ แบบที่มนุษย์เขียนขึ้นมาเฉยๆแต่นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่มีสำหรับผู้ที่ไว้วางใจในพระเจ้าเราจะได้รับพระพรของพระเจ้า พระพรมีมากมายสำหรับชีวิตของเราพี่น้องคะพระเจ้าเตรียมไว้ สำหรับชีวิตของเราทุกคน อยู่ที่ว่าเราจะไปถึงพระพรของพระเจ้าไหม บางครั้งก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยแต่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เราเสมอนะคะคือผู้ที่วางใจของเขาอยู่ในพระเจ้าให้เราอยู่ในพระเจ้าเขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำ พี่น้องแป๊บอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เมื่อไม่นานนี้ก็ไปต่างจังหวัดมาพอขับรถผ่านเป็นช่วงหน้าแล้ง เนินเขาเล็กๆนะคะที่บ้านแป๊บเรียกว่าโคกนะไม่เคยรู้จักโคกไหมคะ คำว่าโคกเนี่ย พื้นดินจะมีหินเยอะมีดินน้อยแล้วก็จะแห้งแล้ง แห้งมากแข็งต่อให้เราเอาจอบไปขุดหรือเอาเสียมไปขุดเนี่ยมันจะลงลึกไม่ได้เพราะว่ามันแห้งมันดินมันแข็งแคะแกร็น แล้วต้นไม้ก็จะ ไม่เจริญเติบโตไม่งามเลยเห็นใบร่วงหล่นเป็นเหลือแต่ซากอ่ะ กิ่งของต้นไม้นั้นจะไม่มีใบเลยพี่น้องคิดถึงต้นไม้ที่ใบร่วงหมดอ่ะ มันเหี่ยวแห้ง ถ้าเราไม่ได้ไว้วางใจในพระเจ้าจิตวิญญาณของเราก็จะเป็นเช่นนั้น มันจะเกิดความห่อเหี่ยวแห้งแล้ง อ่อนแออ่อนไหว แต่ถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้าในพระคำของพระเจ้าบอกว่าเขาจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งรากหยั่งออกไปถ้ารากต้นไม้ต้นไหนที่หยั่งไปอยู่ริมธารน้ำเนี่ยพี่น้องทราบ ต้นไม้จะขาดน้ำไม่ได้ เราก็เช่นกันเราจะขาดน้ำแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไม่ได้เช่นกัน ถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเปรียบเหมือนต้นไม้ที่ลงรากลึกแล้วหยั่งน้ำหยั่งรากลงไปในแม่น้ำ เขาจะมีความชุ่มชื่นเขาจะมีความเขียวขจี แล้วก็จะเกิดดอกออกผล นอกจากให้ร่มเงาที่เย็นสบาย สวยงามเวลาที่เรามองแล้วก็จะเกิดดอกออกผล ให้ผู้คนได้กินผลนั้นด้วยเป็นพระพร เพราะใบของมันจะคงเขียวอยู่เสมอพระคำของพระเจ้าบอกอย่างนั้นและไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง แม้ว่าจะในปีที่แห้งแล้งก็ตามเราจะไม่กระวนกระวายถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้าแม้ว่าตอนนี้ในชีวิตของเราเหมือนอยู่ในถิ่นทุรกันดารแต่ ถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้าเราจะได้รับพระพรและเราจะไม่หยุดที่จะออกผล เราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้านะคะ เราจะไม่หยุดที่จะเกิดผลขอบคุณพระเจ้าเราจะเขียวเราจะชื่นชมยินดีได้ ถ้าเราไว้วางใจในพระเจ้านะคะ ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าพระเจ้าของเราเป็นผู้ที่ไว้วางใจได้นะคะ เพราะว่าข้อแรกนะคะเพราะพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและรักษาพันธสัญญาของพระองค์ พระเจ้าเป็นผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อ9นะคะ บอกว่าเหตุฉะนี้พึงทราบเถิดว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่านเป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าสัตย์ซื่อผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ที่รักพระองค์และรักษาพระบัญญัติของพระองค์ถึงพันชั่วอายุคนเอเมน ขอบคุณพระเจ้า ถ้าเราเชื่อ และประพฤติตามนะ พระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่านทรงเป็นพระเจ้าผู้ที่ทรงสัตย์ซื่อพี่น้องคะพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าพูดคำไหนคำนั้นนะคะ พระเจ้าตรัสพระเจ้าสัญญาอะไรเหมือนที่บอกก่อนแล้วว่าผู้ที่ไว้วางใจในพระเจ้าจะได้รับพระพรนี่ก็คือพระสัญญาของพระเจ้า ถ้า เราทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าอยู่ในทางของพระองค์พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์รักษาพันธสัญญาของพระองค์ ในพระคำของพระเจ้าพระองค์ ทำมากมายในสิ่งที่พระองค์เจ้าทรงสัญญาไว้และพระองค์เจ้าก็ทรงกระทำตามนั้นชีวิตของแป๊บเองเช่นกัน เมื่อพระเจ้าสัญญาอะไรแล้วพระเจ้าทำให้เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเรา พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าผู้ทรงรักษาพันธสัญญา พระเจ้าสัญญาว่าถ้าเราไว้วางใจในพระองค์พระเจ้าก็จะอวยพรเราเราก็จะได้รับสิ่งนั้นเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อผู้ทรงที่ รักษาพันธสัญญาพระสัญญาของพระเจ้าในพระคำของพระเจ้ามีมากมาย ที่ให้เราได้เรียนรู้พระเจ้าสัญญากับคนที่ รับใช้พระองค์พระองค์เจ้าก็ทรงดูแลพระองค์เจ้าก็ทรงปกป้อง พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งลูกของพระองค์นะคะ และความรักมั่นคงนะคะพระเจ้าทรงรักษาพันธสัญญาและความรักมั่นคงต่อบรรดาผู้ที่รักพระองค์ขอบคุณพระเจ้า และรักษาพระบัญญัติของพระองค์นะคะถึงพันชั่วอายุคน ความรักของพระเจ้าและพระสัญญาของพระเจ้าไม่มีที่สิ้นสุดนะคะพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะเขียนไว้ในพระคัมภีร์เป็นพระคัมภีร์เดิมเป็นพระคัมภีร์ที่เขียนมาแล้วหลายพันปีก็แล้วแต่ แต่ถึงชั่วอายุของเราณเวลานี้พระเจ้าก็ยังทรงรักษาพันธสัญญาของพระองค์อยู่เสมอไม่มีที่จะไม่ทำไม่รักษาพระสัญญา จนกระทั่งถึงเราวันนี้ถึงชั่วอายุของเราตอนนี้ที่นี่ พระเจ้าทรงรักษาพันธสัญญาของพระองค์นะคะให้เราไว้วางใจในพระองค์เจ้าได้เพราะพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงในฮีบรูบทที่13ข้อ8นะคะบอกว่า พระเยซูคริสต์ยังทรงเป็นเหมือนเดิมในเวลาวันนี้และเวลาวันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจการ เป็นนิจการ เป็นนิจนิรันดร์ พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระองค์เจ้าผู้ทรงไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระเจ้าสัญญาอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นพระเจ้าพูดอะไรก็เป็นอย่างนั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า กษัตริย์บนแผ่นดินโลก ที่ตรัสมาแต่ละคำใช่ไหมถ้าประชาชนได้ยินหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปลี่ยนแปลงยากอยู่แล้วแต่พระเจ้าของเราซึ่งเป็นองค์พระเจ้าผู้สูงสุดพระองค์ตรัสแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะเปลี่ยนแปลงและพระองค์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้รักษาพันธสัญญาพระองค์เจ้าทรงเป็นพระเจ้านิรันดร์พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง มีแต่มนุษย์นี่แหละ ที่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยเพราะพระลักษณะของพระเจ้าพระองค์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เปลี่ยนแปลงพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อพระองค์เจ้าทรงเป็นเหมือนเดิมทั้งวันนี้วันนี้และต่อไปเป็นนิจทั้งอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันและอนาคต พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระเจ้าจะทรงช่วยเราพี่น้องคะถ้าในวันนี้เราเผชิญกับสถานการณ์ในชีวิตของเราซึ่งดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้แต่ให้เรายังไว้วางใจในพระเจ้าและรอคอยคำตอบจากพระเจ้านะคะให้เรารอคอยพระเจ้าจะทรงช่วยกู้เรา ให้เรายังรักษาความเชื่อของเราให้เรายังไว้วางใจในพระเจ้าอยู่พระเจ้าจะทรงช่วยเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้า เราไว้วางใจในพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความจริง พระเจ้าเป็นความจริงนะคะยอห์นบทที่14ข้อ6บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเราเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าทรงเป็นความจริง พระองค์จัดตรัสสิ่งใดสิ่งนั้นก็เป็นความจริงทั้งสิ้น พระองค์บอกว่าเราเป็นทางนั้นมีทางเดียว ไม่มีทางอื่น ถ้าแม้นบ้านแม้นว่าใจของเราหรือชีวิตของเราเผชิญอะไรก็แล้วแต่ เข้ามาหาพระเยซู เพราะพระองค์เจ้าทรงเป็นทางเดียวเป็นทางแห่งความรอดเป็นทางแห่งชีวิตนิรันดร์เป็นทางแห่งการช่วยกู้ทุกอย่างเลยพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์เจ้าทรงอัศจรรย์พระองค์เจ้าทรงเป็นความจริง ให้เราไว้วางใจในพระเจ้านะคะแล้วก็ ให้เราไว้วางใจเราไว้วางใจในพระเจ้าได้เพราะพระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งนะคะพระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งในยอห์นบทที่3ข้อ20บอกว่าเพราะพระเจ้าทรงเป็นใหญ่กว่าใจของเราและพระองค์ทรงทราบทุกสิ่ง อาเมนพระเจ้าทรงเป็นใหญ่กว่าใจของเราพระองค์เจ้าทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่งสารพัดในโลกและพระองค์เจ้าทรงเป็นผู้ทราบทุกสิ่งแม้แต่ความคิดของเราพระเจ้าก็ทรงทราบแล้วใช่ไหมคะพี่น้อง พระเจ้าทราบแม้แต่ความคิดของเราเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิตของเราณปัจจุบันนี้พระเจ้าทราบ พี่น้องคะ ถ้าคำตอบยังไม่มาในการที่เราอธิษฐานรอคอยพระเจ้าพระเจ้าทราบแล้วว่าเราทุกข์ใจอย่างไรบ้างว่าเรามีอะไรบ้าง รอคอย แต่พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าผู้ทรงรักษาพันธสัญญาและพระองค์เจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงและพระองค์เจ้าผู้ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์เจ้าจะช่วยกู้เรา แม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่รวดเร็วทันใจเราแต่พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและทรงเป็นความจริงพระเจ้าจะช่วยกู้เรา ขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระเจ้า ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าและที่สำคัญที่สุดนะคะใน พระคำข้อนี้เชื่อว่าทุกคนก็อาจจะท่องได้นะคะในยอห์นบทที่3ข้อ16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ มนุษย์ที่รักเรา เพื่อนที่สนิทกับเรา แล้วอยู่ด้วยกันมาตลอดหลายปีบอกว่ารักเรา บางครั้งถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเขายังหนีเราเลย ปล่อยให้เราเผชิญอยู่คนเดียวได้ เพราะฉะนั้น พระเจ้าผู้ทรงรักเรามากที่สุดรักมากจน ยอมสละชีวิตของพระองค์เจ้าเพื่อเรา นี่คือความรักนิรันดร์เป็นความรักแท้เพราะฉะนั้นเราสามารถไว้วางใจในพระองค์ได้เพราะว่าพระองค์เจ้าทรงรักเรามากรักเราจนถึงที่สุด จนถึงความมรณาที่กางเขนเพราะฉะนั้นเราสามารถวางใจผู้ที่รักเราได้เพราะพระองค์เจ้าทรงรักเรามากและรักอย่างแท้จริงด้วยต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้านะคะที่ ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าแม้ว่า สิ่งเหล่านั้นดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้พี่น้องคะ ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้แต่ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักษาพันธสัญญาเป็นพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เป็นพระเจ้าแห่งความจริง เพราะพระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งแล้วที่สำคัญคือเพราะพระเจ้าทรงรักเรามาก มากที่สุดไม่มีใครแล้วบนโลกนี้ที่จะรักเราเท่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่สามารถที่รักเราได้สุด เพราะฉะนั้นให้เราไว้วางใจในพระเจ้าในทุกสิ่ง ในพระคำของพระเจ้ามีมากมายนะคะถ้าพูดถึงสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่เกิดขึ้นนะคะ ในพระคำของพระเจ้าเราก็ได้เรียนรู้ใช่ไหมคะโมเสสนำคนอิสราเอลข้ามทะเลแดง สิ่งนี้ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าในสายตาของมนุษย์ แต่พระเจ้าทำได้การอัศจรรย์ของพระเจ้าเกิดขึ้นได้เสมอเมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าเมื่อเราเชื่อในพระองค์เราทูลขอต่อพระองค์นะ ไว้วางใจในพระเจ้าแม้ว่าสถานการณ์นั้นดูเหมือนเป็นไปไม่ได้นะคะพี่น้องคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราที่จะไว้วางใจในพระองค์เจ้าในทุกๆสถานการณ์และให้เรามั่นใจในพระ ลักษณะของพระเจ้า ที่ ได้กล่าวมานี้นะคะพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและรักษาพันธสัญญานี่คือพระลักษณะของพระเจ้าทั้งสิ้นนะคะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เราสามารถไว้วางใจได้ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์สำหรับ พระคำของพระเจ้า ขอเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระองค์เจ้าในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณสำหรับพระสัญญาของพระองค์เจ้าและขอบคุณที่พระองค์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เราจะไว้วางใจในพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นก็ตามข้าพระองค์จะไว้วางใจในพระองค์เจ้าในทุกสถานการณ์ในชีวิตของข้าพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเพราะพระองค์เจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและรักษาพันธสัญญาพระองค์เจ้าทรงไม่เคยเปลี่ยนแปลงข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าและที่สำคัญคือพระองค์เจ้าทรงรักเรามากขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์เจ้าจะทรงกระทำสิ่งดีเพื่อเราและพระองค์เจ้าจะทรงกระทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้โดยพระองค์เมื่อเราไว้วางใจในพระองค์เจ้า ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะ